นี่นะครับ วันนี้ก็มางานพระเครื่องนะครับ งานประกวดพระเครื่องสามพรานนะครับ งานสามพราน มาดูกันนะครับ คนเยอะมากนะครับ วันนี้ก็คนกำลังทยอยเข้ามาในสนามพระ นะครับเรามาดูกันนะครับ ว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเดินวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ ไป เดินลุยกันดีกว่า มาเจอตู้น้อง พี่กี้สวัสดีครับลุงเพชรว่าไง
เอาสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่
นี่ฮะ โอ้มากับจานเก่งนะครับวันนี้
มาซีมาซีมาซี
เอาอะไรอ่ะมีอะไรแบ่งไหนปูปูมาดูดิเห็นใน
ปูภูวัดอิน7ชั้นแขนกลม
ใช่เหรอ
ไม่หักซ่อมครับ ไม่เติมแต่ง
โอ้พี่ผมฝาก เลยนะครับ
มา
จะซื้อเดี๋ยวเปิดบินดูดิว่ายังไง
อ่า
โต๊ะแรกด้วยโต๊ะแรกด้วยเดินมาเจอโต๊ะแรก นี่แขนกลมเหรอ
ใช่พี่
เท่าไหร่ไม่หักไม่ซ่อม
เอา120,000แล้วกันพี่
โอ้โห
บาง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 ตลับก็ดีพี่
ก็นะแสนแล้วนะ 120,000
120,000 120,000ใช่ครับ
สวยอยู่ไม่สวย
ไม่หักซ่อมนะ พาเดิมเดิมดี
เอาแบบว่า แบ่งๆแล้วกันเอาเน็ตดิเน็ตได้เท่าไหร่
เปิดเท่าไหร่ครับพี่
นะครับ
สำหรับพี่นะเอาไป11ไป
ครับ
เก็บไป
50,000ได้ปะ
ประหยัดไก่
มาไหวพี่โอ้โห50,000เปิด120,000ต่อ50,000โอ้ย
เอาเปิดบินแรก 50,000เพิ่งเดินมาแรก
ไม่ไหว
ช่วงนี้หิวช่วงนี้หิวเที่ยวเพลินเที่ยวเพลินช่วงนี้หิวไม่ไหวได้ปะ
ผมก็หิวเหมือนกัน ไม่ได้ไม่ได้
70,000แล้วกันนะ
ไม่รอดพี่ เอางี้พี่น้องนะ
ลดได้เท่าไหร่ครับพี่
ได้กับไม่ได้พอ
ราคานี้แล้ว
แสนถ้วน
เป็นกิโลแล้วจังหวะ
ตลับ40,000ตกค่า60,000
ครับ
ขายไป
80,000
เฮ้ยโอ้โหขายจริงเหรอ
ขายไป
ไหนฟิล์ม
มา แบ็คไลท์ มา แบ็คไลท์
ดูก่อนเอามา
ไม่หักซ่อม แบ็คไลท์แบ็คไลท์
ชอบ
ไม่มีเติมแต่งหักซ่อมไม่มี
นะครับเราต้องมีไฟนี่ด้วยมีไฟส่องดูว่ามีหักมีซ่อมหรือเปล่าอันนี้80,000เนาะจบ
ครับผมตกค่า40,000เย็บเท่
ตลับเท่าไหร่นะ
ตลาดน่าจะ40กว่า50 น่าจะสักดาหรือคนละคล้ายแหละ
ต ลับทองเท่าไหร่
ไม่รู้พี่ตนา ทองเปอร์เซ็นต์สูง
อ๋อเห็นตำหนิแล้วนี่งานเข้าแล้วลูกมึงไม่ได้แล้วเล่นกูแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มี
มานี่
ไม่มีครับ
มันจะมีหักมีซ่อมอะไรกับมันหักแป๊บนึง
ไม่หักไม่หักไม่หักดูดีดูดีดูดี
หลายจริง
มันต้องมีรอยหักสิ
โอ้โหนี่
ไม่มีหักแค่บิดมุม
มีเจอตำหนิแล้ว ตำหนิบิ่นนิดนึงครับบิ่น
มันข้าง
พีเอสมันบิ่นมึงนี่ไม่แจ้งเลยนะ
มันไม่ได้หักก็บอกไม่ได้หัก
มึงไม่แจ้งเลยนะ
เอาแล้วก็ต้องให้ลูกค้าดูเอาแต่ไม่ได้หักแน่นอน
บิ่นมุมนี้ต้องลดลงอีกแล้ว
80,000นี่แหละ
เอาดีๆไม่ได้
80,000
มันบิ่นนี่เพิ่งเห็นนี่มันบิ่นเนี่ย
80,000พี่80,000
เร็ว
มีตัวเลขว่าได้เลยนะครับ
มันจบไม่ได้มันโดนแบบโอ้โหมันบิ่นถ้าไม่บิ่นราคานี้พี่ซื้อนี่มันบิ่นเห็นไหมถ้ามันบิ่นก็เหมือนกระท้อแล้ว
โอ้มันพระสมบูรณ์เลยไม่หักซ่อมราคานี่หาไม่ได้แล้ว
50,000แล้วกัน บิ่นจริงนะอันนี้เอาความเป็นจริงนะครับเอาความเป็นจริงนะครับ
ไม่ไหวพี่
ซื้อจริงโอ้ดูก่อนเอาไหวแล้วกันนี่เอาให้ดูให้ส่องก่อน
องอื่นองอื่น
ของอื่นอะไร มีอะไรอีกอ่ะ พวกไก่เนื้ออะไรเนี่ย
ไก่สี่เส้นไปเอาไก่เลยเหรอ
สี่เส้นเท่าไหร่
อะ
อยากเปิดบินแรกอ่ะเดินเพิ่งเดินเข้ามาเนี่ยเดินเข้ามาเมื่อกี้ก็เจอ
12แถมบัตรเหลืองไป
ไก่อะไรไก่ฟ้าเหรอ
สี่เส้น
ลั่น ลั่นเป็นลานเลย
บางๆไปที่แกะดูได้
ดูทีมเนี่ยเอาขอละกันเนี่ยแต่ว่า มันโดนแบบนี่นะ นิดนึงวันนี้ไม่ได้ว่าสวดแต่ซื้อนะกดซื้อ
ได้จุฬา
เอาดีๆเอาที่แบบว่ามีมุมแม่อะไรเงี้ย
อินโดจีนไป
เท่าไหร่อะ
ทอง20 กรัม
เท่าไหร่อะคุณจี
ความราคา เดี๋ยวนะ
เลทเท่าไหร่
70
เลทเท่าไหร่
ทอง20 กรัมความราคา
40,000อาลงตอนเนี้ย
ทอง20 กรัมพี่
ก็มีตัวเลขให้แต่ไม่ได้เสียกัน
แต่ถือว่ามีราคาให้โอเค
เดี๋ยวพี่อยู่อันนี้โอเคเดี๋ยวจบนี่ก็เสียจี้เดี๋ยวตู้เสียจี้เสียจี้มีอะไรนี่
อ่านี่นี่นี่
ยาวเลย เสียหมดเลยมาให้ดูวันนี้มาลุย
อ่า
โดยเฉพาะ
สายบัวสายบัว ไม่หลับไม่นอนบูอย่างเดียว
อันนี้มันบล็อกสาม
บล็อกสามบล็อกสาม
4,000ได้ไหมพี่
เอา45แล้วกัน
นี่ทองคำอะครับ
ไม่ครับอะไร
วนบิดนิดนึงอ่ะพี่กี่ได้เท่าไหร่อ่ะ
อาจารย์ว่ามาเลยตัวแรก
9,000ได้ไหม
อย่าต่ำหมื่นดิ
ราคามันซื้อได้มันไม่ติดหลังมันไม่ติดเยอะ
อย่าต่ำหมื่นดิ
โหจริงพี่ผมไปได้ก็ประมาณนี้แหละหมื่นนี่แหละ อ้าวจานหมูสวัสดี
อ้าวดีครับหัวหน้าบอย
เก่งสวัสดีพี่
สวัสดีครับ
เอาอะไรปะ
เอาอะไรอ่ะพี่มีอะไรแบ่งอ่ะ
เยอะแยะอาจารย์บอย
ผมซื้อให้หมดเลย
เอาอะไรดีอะ
ไม่รู้นะ
พอเนื่องกันดีกว่าพอเนื่องรุ่นแรกกันดีกว่า
ฮะ
ดูพอเนื่องรุ่นแรกกันดีกว่า
เท่าไหร่นะถ้าเก่าผมไม่อันเนี้ย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นเลย
พี่ซื้อหักไม้อ่ะ เขาเดินเท่าไหร่พี่หมู
เอา พร้อมตลับเอา50,000นี่
คนรุ่นแรกผมแบบ50,000
ตามรุ่นแรก
30,000ได้ไหม
ไม่ได้โอ้ตลับมาเกิดอะไรอาจารย์
ผมขายได้ประมาณ32,000เองอะ
โอ้ไม่ได้ อาจารย์รุ่นแรกแท้
แซม
กรอบหนาเกิด
อันนี้เพชรแท้นะ
แท้ครับ
อันนี้ปี30ใช่ไหมพี่รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกดิเล่นเป็นในรุ่นแรกรุ่นอื่นเล่นไม่เป็นเลย ผมเล่นเป็นรุ่นแรก
นี่ฮะสวยเลยนะครับ เพชรแท้แล้วก็ มีดวงดีกับสแตมนะ
ใช่ ลองดีกับสแตมรุ่นแรกครับ
เท่าไหร่คู่นี้ลูกพี่
เอา
เอาให้มันได้เสียเอาให้มันได้เสียนะ
50,000 เอา 50,000เอา50,000
ส่องไฟให้ได้ไหมไม่ได้ถือไฟมาเลย
อ้าวนี่จัดไป
ว่าบริการเลย หมูแต่
นิดหน่อย นิดหน่อย
เก็บไว้ให้นนท์ว่า
30,000ได้ป่ะ
โอ้ไม่ได้ดิจานขาดหัวขาดเลย30,000อ่ะ
คู่เนี้ย เอาดีๆ
ไม่ได้ดิจาน
เอาเน็ตเลยอ่ะ
45 42
สมชายเชียงคานบอกเลย
42 เอา40,000แล้วกัน
ไม่ได้
ได้
ครับอยู่ตรงเดิม
ผมต่อดีนะ
สมชายเชียงคาน
อ่ะแถว อ่ะ แถวเดิมครับ
ขอข้อมูลนิดนึงได้ป่ะครับ
ได้ครับชุดเนื้อเงินครับกรรมการ
40,000 แล้วกัน
จัดมาอาจารย์
โอเค
โอ้ไม่มีกำไรเลยนะครับเช้าโอเคเปิดบิลแรก
เปิดบินให้เปิดบินแรกให้เปิดบิน ใส่ถุงให้เลย เดี๋ยวเอาตังค์สดเลยก็ได้
ได้
เท่าไหร่ครับเนี่ย
เอา85,000ได้ไหมพี่
โอ้โห
ลองต่อรองดูพี่ชาย ตัดนิยมหมดพี่เท่าที่ศึกษานะ ตัดนิยม999หมด
เดี๋ยวมาลองชมขอบคุณมากนะจ๊ะ
ได้ครับ ครับ ลงดีครับ จบครับ อ้าวดีครับจานอาหาร
นี่
เรื่อยๆ ตื่นเต้นทั้งตู้ของกูอ่ะ นี่เอานี้ได้กินจันบอยครับ
นับดูก่อน
ได้ครับ
อันนี้หมื่นหรือ30,000แล้ว
อยู่ไหน
กำแพงแสนนู่น ที่พักกรรมการเนี่ยฟรีก็ไกลหน่อย
อ๋อเหรอ ทุกท้ายเนี่ยเดินเข้ามาล็อกแรกเลยสมชายเชียงคำป้ายสีแดงๆชาย
สี่ 42,000
ตรงที่ขายของเยอะเนี่ยเดินเข้ามาเมื่อกี้ไงทางเข้า
ต่อได้ 40,000 โอเคนะ 40,000ถ้วน นับดูก่อนนะครับก็จบไปคู่นี้
อยู่หมดเลย
ได้สองนะครับ ก็ขอบคุณจานหมูนะครับที่แบ่งครับครบหรือเปล่า
ขอบคุณครับอาจารย์บอย ครบดิ
โอเคนะครับ
ไม่มีอ้วนมีเนี่ยอ้วนมีเพื่อนตัวเดียว
ไม่ครบเดี๋ยวโทรหา
เฮ้ย ไปเดินไปบอลไปเดินมาเมื่อกี้ไม่รู้ได้อะไรขอแบ่งหน่อย มีอะไรมาพี่บอลนี่ต้องกุหลิวเนาะ
ได้ ถูกใจเนื้อเงินมาหนึ่งองค์จมูกโด่งเปรต
จริงปะเนี่ย
เปรต
มืด
เปรตปลิ้ว
มองไม่เห็นณเวลานี้ตี 5ซื้อตอนตี 5 7 โมงเก๊นี่แม่งไม่ไหวเลย
ดูง่ายดูง่าย
มืดจริง บล็อกทองคำ นี่บล็อกทองคำ
แท้คืนเต็มเก๊คืนวัด
ต้องประกันหรอกพี่ดูง่ายอย่างงี้ ครับนี่เต่าถูกใจเท่าไหร่ ราคาอะไรดีกว่า
25,000
5 บ้าบัว
บางๆ
เน็ตเลยขี้เกียจต่อเยอะ
ไม่ต้องต่อนะ
เอาเน็ตเลย
20,000ได้ป่ะ
หมื่นฮะ
เล่น22แล้วกัน
20,000 จริงนะ
ซื้อ 20,000ไงเอา 2,000
20,000เอา2,000
เออ
ผมมีอยู่20,000อ่ะตอนนี้เงินสดอ่ะ เอา21แล้วกัน
เอารู้เรื่อง
21นะ
ได้ค่าเดินแล้ว1,000
แต่บวกพันหนึ่งอ่ะซื้อมา20,000 ขาย
ได้ค่าตัวแล้ว
เอา21,000จบดีลเอาเงินสดเลยแล้วกัน
ทำอะไรได้เดือน30,000แล้ววันละพันนะ จุ๊บจุ๊บ
อันนี้ผมขายพามาเมื่อกี้นับดูก่อนแล้วกันอันนี้มัน20,000
จบไม่มียุกยิก
อีก1,000เดี๋ยวให้โอนให้
ไม่ต้องนับเชื่อใจ
เฮ้ยนับหน่อยก็ดีนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาหะ
เผื่อผมสั้นเอาไปถอดไปซื้อลิโพก่อน
เดี๋ยวเวลาขาด
นี่นะครับ
ก็โทรมาทวง
ไม่ได้นะตรงนี้ถ้าขาดไม่ให้เลยไม่เกี่ยวโอ้โหราคานี้ให้ถุงเลยดิ
โอ้โห
ถ้าไม่นับไม่คือแบบไม่จะไม่ให้แล้ว อีก1,000เดี๋ยวโอนง่าย นะครับหวานเจี๊ยบนะครับแบ่งเดี๋ยวไปขายเดี๋ยวไปแบ่งพี่ๆในไลฟ์แล้วกัน
ได้ค่าตัวแล้ว
เบาๆ
วันนี้รอดตายแล้ว ลูกมีนมกินแล้ว
โอเคนะครับวันนี้ก็มาเจอกลุ่มเซียนพระนะครับผมมางานสามพรานผมซื้อพระได้2 องค์นี้ว่าจะไปขายพี่ๆในเซียนพระนะครับนั่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้จะขายได้เปล่านะครับมาดูกันนะครับ เดินไปเลย นี่นะ ผมได้เป็นพ่อสุดกับหลวงพ่อไปนะครับมาพ่อไปเนี่ยนวะนะครับเป็นไข่รุ่น2พ่อสุดเสือมรามนะครับเสือบินนะครับเดินมาสวัสดีพี่นุครับเนี่ยฮะ
สวัสดีครับ
นี่พี่นุนะครับพี่บีหลักร้อย สายบุทวดทั้งนั้นพี่เก่ง
ครับ
สายไหน
สวัสดีครับ
สายไหน
สายมั่วครับ
นี่ครับผมจะมาให้น้องเอ็มครับเอ็มมาหลับ ชมได้ครับเสิร์ฟนะวันนี้พร้อมเสิร์ฟ
เอา
ราคาแบ่งๆ
แบบแบ่งเลยพี่บอย
ก็แบ่งเลย
เอาแบบแบ่งเลยให้ผม
ดูก่อนดูก่อน
เอาแบบให้จบเลยจบราคาได้เลยอ่ะ
เอาแบบจบแบบว่าผมไม่ต้องต่ออ่ะเดี๋ยวพอผมต่อแล้วดราม่าอีก
ให้ดราม่าไปเถอะเดี๋ยวเพราะว่านี่ด่าสวนอยู่แล้วนี่ไม่นี่สนใจอยู่แล้ว อันนี้มีพ่อสุดกับพ่อไปแล้วกันมาแบ่ง
เอาว่าสุดเอาเท่าไหร่แล้วพี่
นี่เขากำลังนั่งซื้อผ้ากันอยู่นะ เอาอะไรพ่อสุดเอา35ได้เปล่า กระไรทองเดิม
พี่มันขาย35พี่เปิด35ผมก็ตายดิ
ไงแสดงว่ารู้อยู่นี่หว่า
เอา 2,500 2,500
มั่วมันขายได้40กว่า 45 2,500แล้วนะพ่อไปเปิดเอา20 25แล้วกันพี่ขายปกติ30อ่ะ เอาจริงๆไปดูได้เดี๋ยวดูสลิป
อย่าให้ถึง20ลูกพี่อย่าให้ถึง 20ให้ผมไป้เดินต่อลูกพี่รวยแล้วปล่อยให้ผมรวยบ้าง
โอ้ไม่ได อะไรอันนี้เอาแบบได้เสียแล้วกัน26แล้วกัน
ให้ผม โอ้ไม่รอดหรอกพี่
ไม่รอดยังไงตลับใบหนึ่ง
เอา 24 24
เอาจบผมง่ายๆ
อันนี้25อันนี้24นะ
25 24โอเค
โอเคลูกพี่
พร้อมโอนได้เลย
เดี๋ยวให้เมียโอนให้
โอเคอุ้ยไม่ถือตังค์ด้วยนะครับเซียนเอ็มนะไม่ถือตังค์ให้เมียถือตังค์โอ้โหอ่ะตาบีบอกว่าปวดหัวเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวส่งเลขให้นะ
ได้ครับลูกพี่
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
นะพี่อะไรนะพี่เก่งซื้ออะไรนะ ไหนไหน
ไอ้เหี้ยมึงดูตัวตัดดิ
เอาเร็วโดนเร็วกรุงศร
พระมันตัดจริงไง
ี
พระแม่งตัวตัดตัวแท้หมดเลย
อะไรพี่ซื้อเก๊มาเหรอ
เอสเคกูเก็บไว้ตั้งหลายปีไอสัตว์เก๊หมดเลย
มาเจอสายตรงเขาบอกไอ้ต้องรู้ดิ
โอ้ดูดิตัวตัดอย่างเงี้ย
ไม่มันขยักไง
ไม่ใช่ถ้าเจอตัวตัดอย่างงี้แม่งมันเก๊ไงวะเราไม่เข้าใจ
เหี้ยแล้ว พาเก็บไว้ต้อง2 ปีแล้วนะครับมาเช็คตอนนี้เก๊เลย
เอาแก้วมาเดี๋ยวลืม
แต่พี่บีเก๊ไงเก๊เลยใช่ปะยืนยันหน่อยบีหลักร้อยนะครับเก็บไว้กี่ปีแล้วพี่
โอ้ย2-3 ปี
อี
ไหนดูตัวแท้ดิ
อย่าไปสวดพระเขา
มันเก๊นะชัดเจนนะครับโอ้กรุงศรีเรียบร้อย